ปราสาทภูมิโปน บ้านภูมิโปน ตำบลดม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ นักวิชาการได้ให้ความเห็นว่า เป็นปราสาทในยุคของโบราณ ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13 ตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 1 ปราสาทภูมิโปน แต่เดิมประกอบด้วย ปราสาทก่ออิฐ 3 หลัง และฐานอาคารก่อด้วยศิลาแลง 1 หลัง ตั้งเรียงกันจากเหนือไปใต้ แต่ในปัจจุบันเหลือเพียงปราสาทประธานเพียงองค์เดียว ส่วนปราสาทอีก 2 หลัง และส่วนตัวของอาคารได้พังทลายลงมาเหลือไว้เพียงเนินหิน ปราสาทภูมิโปน พบทับหลังที่แกะสลักจากหินทราย เป็นภาพสัตว์ครึ่งสิงห์ครึ่งนก ปราสาททั้ง 3 หลังสร้างขึ้นเพื่อเป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดู เช่นเดียวกันกับศาสนสถานขอม ที่พบในยุคเดียวกัน ก่อด้วยอิฐ มีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีฐานเตี้ย ทรงสี่เหลี่ยม มีประตูทางเข้า หันหน้าไปทางทิศตะวันออก นอกจากนี้ยังพบชิ้นส่วนศิลาจารึก อักษรปรวะ ภาษาสันสกฤต 1 ชิ้น ซึ่งเป็นอักษรที่มีใช้ในราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13 นี่เองนักโบราณคดีจึงสามารถกำหนดอายุของปราสาทหลังนี้ได้ และทำให้รู้ว่าปราสาทภูมิโปนแห่งนี้เป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย เราจะพาทุกท่านมาที่จังหวัดสกลนคร เมืองหนองหานหลวง เมืองที่มีโบราณสถานยุคขอมเรืองอำนาจจำนวนมาก ไปที่ปราสาทดุมหรือพระธาตุดุม ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปราสาทยุคขอมที่นักวิชาการสันนิษฐานว่ามีอายุอยู่ในยุคสมัยเดียวกันกับปราสาทภูมิโปนจังหวัดสุรินทร์ ปราสาทดุมก่อสร้างจากอิฐเผา เดิมมีจำนวน 3 หลัง ปราสาท 2 หลังได้พังทลายลง เหลือเพียงปราสาทองค์กลางที่ยังมีความสมบูรณ์ ประตูทางเข้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออก โดยอาจารย์สันสนธิบุญโยธยาน นักพิภพวิทยา นักดาราศาสตร์ที่มีชื่อเสียง ได้ให้ความเห็นว่าปราสาทดุมแห่งนี้เป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดของจังหวัดสกลนคร เนื่องจากปราสาทแห่งนี้มีรูปแบบและศิลปะในการก่อสร้าง คล้ายกันกับปราสาทยุคขอมตอนต้น ซึ่งมักจะนิยมสร้างด้วยอิฐเผา เหมือนกับปราสาทภูมิโปน จังหวัดสุรินทร์ ปราสาทวัดภู เมืองจำปาสักประเทศลาว ปราสาทพระโค ที่ตำบลโหลล่อย จังหวัดเสียมราฐ ปราสาทสัมโบไพรคุก ประเทศกัมพูชา
จากการวิจัยส่วนตัวของผมเนี่ย ผมมีวิธีการดูว่า โบราณสถานหรือปราสาทเนี่ยน่าจะสร้างในยุคไหน ก่อนอื่นเลยครับให้ดูถึงวัตถุดิบวัสดุการก่อสร้าง ปราสาทขอมรุ่นแรกๆเนี่ยที่ผมได้ค้นพบ ไปดูที่กัมพูชาแล้วก็ประเทศลาวตอนใต้เนี่ย ปราสาทรุ่นเก่าๆเนี่ยจะทำด้วยอิฐบล็อกครับ
อืม
ไม่ใช่อิฐบล็อกเป็น
ดินเผา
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 นะเป็นอิฐเผาครับ
อืม
แล้วก็ปราสาทที่ทำด้วยหินจริงๆเนี่ยเป็นขอมตอนหลังๆมาปราสาทแห่งแรกคือปราสาทบากองที่ทำด้วยหิน
ครับ
หลังจากนั้นมาก็เป็นหินคราวนี้วัตถุดิบที่ทำปราสาทหรือสิ่งก่อสร้างโบราณเนี่ย ที่อยู่ในประเทศไทยกัมพูชาและก็ลาวตอนใต้และเวียดนามบางส่วนเนี่ยจะมีอยู่3ชนิดครับคือ1ศิลาแลง
ศิลาแลง
2หินทราย
หินทราย
3อิฐตัวนี้ครับ
อิฐ อืม
4องค์ประกอบก็คือปูนฉาบ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นการก่อสร้างด้วยอิฐ อย่างเงี้ยนะหรือไม่ก็ศิลาแลงเนี่ยไม่สามารถจะแกะสลักได้ง่ายนะ
อื
ก็เลยจำเป็นต้องใช้ปูนฉาบ
มครับ ครับ
เขาเรียกว่าสตุโก้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเรายังมีร่องรอยปูนฉาบอยู่แต่ว่ามันก็เหลือเล็กน้อยแต่พอเห็นอยู่ครับอ่ะคราวนี้มาดูว่า
อืม
ถ้าปราสาทขอมเนี่ยรุ่นแรกๆเขาจะใช้ เนี่ยอิฐเผาเนี่ยเป็นวัตถุหลัก
อืม
แต่ว่าที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยเป็นของใหม่เสริมของเก่านะฮะ
อืม
คืออันนี้ของใหม่คือการซ่อมแซมของกรมศิลปากรเนี่ย เขามีข้อตกลงนานาชาติครับห้ามซ่อมแซมแล้วไปทำสีให้เหมือนของเก่า
โอ้
ต้องทำสีเนี่ยให้มันแตกต่างให้รู้ว่านี่คือการซ่อมแซม
อืมครับ
คราวนี้ท่านผู้ชมหลายคนเนี่ยอาจจะไม่สบอารมณ์ว่าเอ๊ะซ่อมดีท่าไหนทำไมมันดูใหม่จังเลยนี่คือข้อตกลงนานาชาติครับ
อืม ครับผม
คือ ข้อตกลงโบราณคดีนานาชาติเนี่ยผมไปทราบเรื่องนี้ที่พีระมิดชาวมายากับพีระมิดของชาวแอสเท็ก
ครับผม
ผมก็ถามไกด์ทัวร์ว่า ทำไมตรงนี้มันดูใหม่จังเลยเขาบอกต้องใหม่ครับเพราะว่าเป็นการซ่อมแซมแล้วก็ข้อตกลงนานาชาติเนี่ยเขาห้ามทำของใหม่ให้เหมือนของเก่าเพราะน่าจะเป็นการปลอมแปลงฉะนั้นสังเกตตรงนี้ครับอย่างเนี้ยของเดิมเห็นไหมอันนี้คือของใหม่
อื มครับ นี่เดิม
ฉะนั้นสีจะเห็นชัดเลยว่านี่คือการซ่อมแซม
อืม
ฉะนั้นการซ่อมแซมเนี่ยเขาจะไม่เลียนแบบให้เหมือนของเก่า
อืมครับผมครับผม
อันนี้คือข้อตกลงนานาชาติซึ่งท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยอาจจะขัดอกขัดใจว่าโอ้โหดูแล้วมันไม่คือ
ทาสี ทาสีใหม่ก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับคือไม่ทาได้คือทำยังไงก็ได้อย่าให้ เหมือนของเก่า ต้องให้รู้ว่านี่คือการซ่อมแซม
อืม ซ่อมแซม
เพราะว่า
อืม
อันนี้เป็นข้อตกลงครับที่วงการทั่วโลกเนี่ย
ครับผม
เขาตกลงกันมาแบบนี้คราวนี้มาดูอย่างนี้ครับว่า ปราสาทขอมรุ่นแรกๆเนี่ยจะทำด้วยอิฐอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าจะเป็นหินทรายเนี่ยก็น่าจะเป็นทับหลังหรืออะไรที่จะต้องมีการพูดง่ายๆว่าแกะสลักนะ ส่วนปราสาทหลังนี้เนี่ย กรมศิลปากรให้ข้อมูลว่าสร้างในสมัยปาปวน ซึ่ง อาจจะเป็นอย่างนี้ครับอาจจะเกิดจากการดัดแปลง เพราะว่าปราสาทขอมจำนวนมากเนี่ย
ครับ
มีการดัดแปลงตามยุคตามสมัยคราวนี้พอดัดแปลงปุ๊บเนี่ยเขาก็อาจจะเอารูปสลักใหม่ๆใส่เข้าไป
ครับผม
คนก็เลยบอกว่าสร้างสมัยนั้นเพราะตามศิลปะซึ่งจริงครับ ผมยกตัวอย่างครับ ท้าวคำเลาะก็ไปกับผมที่ปราสาทวัดภู
ครับผม
ปราสาทวัดภูนี่ชัดเจนครับหลังเดิมของวัดภูเนี่ยเป็นอิฐเผา แล้วก็มีการสร้างเพิ่มเติมเป็นหินเอามาต่อกันปรากฏว่าหินกับอิฐเผาเนี่ยมันต่อกันได้ไม่สนิทหักครึ่งเลยครับผมมีภาพถ่ายอยู่ในเว็บไซต์ ฉะนั้นปราสาทวัดภูเนี่ยคือตัวอย่างชัดเจนว่ามีการรีโนเวทหรือการต่อเติมในภายหลัง ฉะนั้นถ้าเราจะดูว่าปราสาทเก่าหรือไม่เก่าหรือยังไงเนี่ยให้ดูวัสดุดั้งเดิม
ครับผมครับผม
นะก็เหมือนรถยนต์นี่แหละครับท่านเอารถยนต์เก่าๆมาแล้วท่านมาเปลี่ยนเครื่องเป็นอีซูซุรุ่นใหม่เปลี่ยนเอาโตโยต้าใส่ท่านก็บอกโตโยต้าแต่จริงๆไม่ใช่ครับ
ครับผม อืม
มันอาจจะเป็นโอนสโมบิล
ครับ
เป็นเครื่องยนต์โบราณใช่ไหม
ครับผม
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็มาทำนองเดียวกันคือเราต้องดูโครงสร้างพื้นฐานดั้งเดิมฉะนั้น การก่อสร้างหลังนี้เนี่ยผมเห็น เนี่ยครับโครงสร้างพื้นฐานดั้งเดิมเป็นอิฐเผา ขอมระยะต้นๆเนี่ยเขาจะใช้อิฐเผาครับ ใช้อิฐเผาเป็นหลักอย่างเช่นยกตัวอย่างปราสาทพระโคที่โหลล่อยที่ประเทศกัมพูชาแล้วก็ที่สัมโบไพรครุก พวกนั้นเนี่ยจะเป็นอิฐเผาเกือบทั้งหมดครับ ไม่ พูดง่ายๆว่า ศิลา หินทรายเนี่ยน้อยมาก ส่วนใหญ่จะเป็นอิฐเผา
เราพอจะประเมินอายุได้ไหมครับอิฐพวกนี้
น่าจะอยู่ ยุคต้นๆเนี่ยที่เราเรียกว่าเจนละครับ เพราะว่าปราสาทที่รูปร่างคล้ายกันที่สุดเนี่ย คล้ายกันที่สุดอยู่ที่สุรินทร์ครับอยู่ที่ ชื่อว่าปราสาทภูมิโปน ปราสาทภูมิโปนเนี่ยถ้าว่าไปแล้วเนี่ยคือนักโบราณคดีเขาใช้คำว่าก่อนขอมหรือเป็นเจนละก็คือเจนละเนี่ยก็คืออารยธรรมที่มาก่อนขอมแต่ว่าเราเหมารวมๆว่าคือขอมโบราณฉะนั้นปราสาทดุมเนี่ยถ้าดูในภาพผมมีภาพเปรียบเทียบครับว่า ภาพถ่ายเมื่อครั้งที่กรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จมาที่นี่เนี่ย ท่านมีช่างภาพถ่ายรูปไว้ผมก็เอารูปเหล่านั้นเนี่ยไปเปรียบเทียบกับปราสาทขอมรุ่นเก่าๆแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับปราสาทภูมิโปน ซึ่งเป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเนี่ย รูปร่างเหมือนกันนี้ครับสังเกตไหมครับว่าปราสาทหลังนี้เนี่ยรูปร่างไม่เหมือนอะไรเจงเวงเลยคนละหุ่นเลย ไม่เหมือนปราสาทภูเพกเลยคนละหุ่นและก็ไม่เหมือนปราสาทเชิงชุมคือพูดง่ายๆว่าปราสาทขอมทางอีสานตอนบนที่เราเห็นเนี่ยไม่มีหลังไหนเลยที่รูปร่างแบบนี้ แปลว่าพอเอาตัวเนี้ยไปเปรียบกับปราสาทภูมิโปนที่สุรินทร์รูปร่างคล้ายกันครับไปเปรียบเทียบกับสัมโบไพรคุก หลายปีมาแล้วครับผม ได้รับความอนุเคราะห์จากดร.ศกสันเพชรคำท่านส่งรูปถ่ายสัมโบไพรคุกมาให้ซึ่งเป็นขอมรุ่นเก่าๆเลยนะขอมรุ่นต้นๆเนี่ยใช้ วัตถุดิบเป็นอิฐเผาครับแล้วก็รูปร่างเหมือนกันเลยผมมีภาพถ่ายคราวนี้เราลองมาดูครับว่า เมืองสกลนครเนี่ยผมคิดว่าการก่อสร้างตัวเมืองเนี่ยล้อเลียนมาจากมุมองศาของตัวนี้ทำไมผมพูดได้อย่างนั้น ผมมาเก็บข้อมูลไว้นานแล้วครับปราสาทหลังนี้เนี่ยหันหน้าเข้าหาสงกรานต์เป๊ะเลย วันที่14 15 16ท่านมายืนอยู่ตรงนี้ครับวันสงกรานต์ของเดือนเมษายนดวงอาทิตย์จะขึ้นที่ตรงกลางผมมีภาพถ่ายเรียบร้อยผมพิสูจน์มาหมดแล้วและเดี๋ยวจะจับให้ดูครับว่าทำมุม80องศาเหมือนกับปราสาทเชิงชุมเป๊ะเลย
อืม
ก็แสดงว่าปราสาทเชิงชุมเนี่ยสร้างที่หลังแล้วก็ลอกอันนี้ออกมาคราวนี้เดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะว่า80องศายังไง นี่คือผมตั้งเข็มทิศคือตั้งเนี่ยลูกศรไว้ที่80นะแล้วก็จะต้องวางให้ตัวสีแดงชี้ทางทิศเหนือ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะใช้ GPS จับให้ดูด้วยนะไอ้ตรงนี้ใช้เข็มทิศให้ดูก่อนนะแล้วเดี๋ยวเอา GPS ล้อ เห็นไหมครับว่ามันทำมุม80องศาคราวนี้ เราลองใช้อิเล็กทรอนิกส์ดูบ้างเพราะเราอยู่ในยุคของดิจิตอล เข็มทิศนี่เด็กรุ่นใหม่อาจจะ ยังไม่แล้วใจนะต้อง GPS ครับ เดี๋ยวผม ขอขยับก่อน เนี่ยครับเห็นตัวเลข80ขึ้นมาไหมครับขนานกับเข็มทิศเอาจริงๆแล้วต้องกลับไปทางนู้นนะ GPS ก็ขึ้น80แล้วขนานกันเห็นไหมครับ ทั้งเข็มทิศและทั้ง GPS เนี่ยวางขนานกันเป๊ะเลย ก็แสดงว่าปราสาทหลังนี้เนี่ย หันหน้าเข้าหาทิศที่80องศามุมกวาดจากทิศเหนือฉะนั้นเข็มทิศก็ยืนยันเห็นไหมครับนี่เลข80นี่ครับจาก80นะฉะนั้น ปราสาทเชิงชุมหรือพระธาตุเชิงชุมเนี่ย น่าจะล้อทิศเนี่ยจากปราสาทหลังนี้ไปนะ
เดี๋ยวนะไปฉันหันหน้ามาทางนี้
ครับ คราวนี้เห็นไหมครับว่านี่ผมพิสูจน์ทางหลักดาราศาสตร์แล้ว
งั้นก็แสดงว่า ปราสาทเชิงชุม มาลอก
มา
ปราสาทดุม
ลอกทิศทางครับ
แสดงว่า ปราสาทดุมนี่เก่าแก่กว่าเพื่อน
เก่ากว่าเพราะว่าหนึ่งผมดูจาก สิ่งก่อสร้างวัสดุที่ใช้นะแล้วก็ถามว่าถ้าเขาทำด้วยอิฐอย่างเงี้ยเนี่ยอิฐที่เห็นเนี่ยนะ แล้วเขาจะสลักรูปร่างยังไงให้เป็นรูปนั้นรูปนี้ผมพามาดูครับเขามีเทคโนโลยีในสมัยนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าปูนฉาบ ปูนฉาบเนี่ยคือสตุกโก้ครับ ท่านจะเห็นไหมครับว่าเดี๋ยวผมจะหาร่องรอยเนื่องจากว่าผ่านมา นานเนี่ยครับยังมีรอยปูนฉาบเนี่ยติดอยู่แถวนี้เห็นไหม เนี่ยครับ เนี่ยเป็นปูนฉาบ
เป็นปูนสมัย
เป็นปูนสมัยโบราณครับทำ วัสดุส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นพวกน้ำตาลอ้อยหรือน้ำตาลตาลโตนด เนี่ยครับ เนี่ยพวกปูนฉาบยังติดอยู่นะเนี่ยรอยปูนฉาบเห็นไหม เนี่ยยังติดอยู่ครับเนี่ยยังมีรอยปูนฉาบ ซึ่งเรียกว่าเหลือน้อยเต็มทนแล้วเพราะว่าการเวลาผ่านไปก็ลอกออกนะ เห็นไหมครับเนี่ยเป็นปูนฉาบ และปูนฉาบที่เห็นได้ชัดที่สุดเนี่ยถ้าจะอยากดูปูนฉาบนะให้ไปที่ปราสาทบ้านพนาครับ ปราสาทขอมที่เป็นอโลคยาสารบ้านพนาเนี่ยตรงทับหลังเนี่ยเรายังเห็นปูนฉาบค่อนข้างจะชัดเจนแต่เนื่องจากปราสาทหลังนี้เนี่ยถูกรีโนเวทถูกตากแดดตากฝนการตากแดดตากฝนนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้โบราณสถานเนี่ย ผุกร่อนได้ง่ายนะ คราวนี้เราลองมาดูอีกอันหนึ่งครับว่า รูปร่างหน้าตาของฐานโยนีเนี่ยก็ไม่เหมือนกับขอมรุ่นหลังๆนะอย่างดูเนี่ยครับ ฐานโยนีของวัดพระธาตุเชิงชุมเนี่ยจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งแต่อันนี้เนี่ยจะงอยที่น้ำไหลเนี่ยเป็นช่องแบบนี้เห็นไหม อันนี้เขาทำขึ้นนะดูเนี่ยมีมุมเอียงๆนิดหนึ่งด้วยนะ เห็นไหมครับเนี่ยมีมุมเอียงๆด้วย มีทางฝั่งนั้นก็มีครับนะ ฉะนั้นคราวนี้มาดูอีกอันหนึ่งครับว่า ปราสาทหลังนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยมีสามหลังเหมือนปราสาทพระโค เหมือนกับปราสาทขอมรุ่นเก่าๆที่จะมีสามหลังคราวนี้รู้ได้ไงว่ามีสามหลังนี่คือฐานรากครับฐานรากเนี่ยหินข้างบนเนี่ยอาจจะมา ดัดแปลงรีโนเวทใหม่แต่ว่าฐานรากจริงๆเนี่ยเขาลึกลงไปใต้ดินและยังอยู่ ภาพสลักศิลปะ ซึ่งศิลปะอันนี้เนี่ย ผมก็ไม่มั่นใจว่า สร้างในสมัยเดียวกันหรือไม่อาจจะเป็นมารีโนเวทภายหลังก็ได้นะเพราะว่า ตรงนี้แหละครับที่นักวิชาการหลายท่านบอกว่าเป็นขอมยุคปาปวนเพราะว่าดูจากศิลปะอันนี้ แต่ว่าผมเนี่ยได้ดูในองค์ประกอบรวมก็คือดูวัตถุดิบในการก่อสร้าง ดูอิฐเผาดูอะไรฉะนั้นมีความเป็นไปได้ครับว่าปราสาทขอมเนี่ยถูกดัดแปลงตามยุคตามสมัย ฉะนั้นปราสาทหลังนี้ ผมจากเหตุผลทางด้านรูปร่างเหตุผลทางด้านของวัตถุดิบวัตถุที่มาใช้ในการก่อสร้างเนี่ย ผมเลยลงความเห็นว่าน่าจะเป็นปราสาทที่เก่าแก่ในยุคเดียวกับปราสาทภูมิโปน นั้นสกลนครเนี่ยไม่ธรรมดาครับ เราอาจจะมีการตั้งถิ่นฐานเนี่ยตั้งแต่ยุคเจนละก็เป็นไปได้เพราะเราดูจากหลักฐานที่เป็นวัสดุการก่อสร้างกับรูปร่างหน้าตาเห็นไหมครับว่าการวิเคราะห์ของผมนั้นเราใช้หลักวิทยาศาสตร์ บวกกับอะไรครับสภาพแวดล้อมเข้ามาดู ว่า เก่าแก่ขนาดไหนครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของปราสาทหลังนี้
การสืบค้นข้อมูลในอดีตและปัจจุบัน เพื่อสร้างการตระหนักถึงคุณค่า ของมรดกทางวัฒนธรรม ที่บรรพบุรุษสั่งสมไว้ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้จากอดีต เพื่อเป็นบทเรียนสำหรับปัจจุบัน